ขันธะวิมุติสะมังคีธรรมะ ถามว่า กินหนเดียวไม่เที่ยวกิน แก้ว่า สิ้นอยากดูรู้ไม่หวัง ในเรื่องเห็นต่อไปหายรุงรัง ใจก็นั่งแท่นนิ่งทิ้งอาลัย พระภูริทัตโต หมั่น วัดสระประทุมวันเป็นผู้แต่ง